เย้ทุกคนหนูกลับมาแล้ว
ไลฟ์แล้วเหรอ
ไลฟ์แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ตอนนี้มีคนดูแค่3คนแต่เมื่อกี้ที่แกพูดมีคนดูแค่1คน
โอเค สุดยอด
เสียงมันก็ไม่เป็นไร
จริงแกดูแล้วเหรอแกไลฟ์ไปเหรอ
เอาเลย ใช่เกิดอะไรขึ้นกว่าจะมาเมื่อกี้หนูไปโอนตัง <laughs> เนื่องจากความหิว ความหิวหนูก็เลยไปโอน ไปสั่งอาหารนะคะ Delivery แล้วก็เลยต้อง
ไม่ต้องถามว่ากินอะไรนะคะเดี๋ยวหนูชื่อแบรนด์
<laughs> ใช่ค่ะ
ช่วงแบบเป็นช่วงเวลาที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ที่สุดเพราะไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่
ใช่ยิ่งแบบวันนี้หนูค่อนข้างไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่
ยูคาลิปตัส
โอ๊ย อะไร มันอยู่ไหน
ใบยูคาลิปตัส
ลาตินโยลาดิไปจะฟาดมันแบบนี้แหละเอากลับไป
มีจับนางข้างเครียด
ไม่อะไหนแกบอกว่าเป็นลูกรักแกแล้วแกทำอย่างกับพัมไม่ได้
ว้าว
ลาติน ลาตินเป็นคนไม่ดีแต่ว่าใจมันดำกว่าหนูอีก
ชอบอ่ะคือเวลาเพื่อนไลฟ์อยู่แล้วมันทำอะไรที่แบบจริงๆมันออกไลฟ์ไม่ได้แต่ว่าเพื่อนเห็นอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว้าวสุดยอด
แกแล้วถ้าสมมติฉันหันกล้องไปอ่ะ
สนุก
อย่าคิดว่าฉันไม่กล้า
ความแตก
บินไปหาพี่ปอใช่ไม่เมื่อกี้มันบินเหรอไลฟ์บินเหรอ หนูปิดไลฟ์ไม่ใช่เหรออ๋อใช่มันมีช่วงหนึ่งที่บินเพราะว่า พี่เดลิเวอรี่เขาโทรมา
พี่เด
เขาโทรมาบอกว่าถึงแล้วนะครับถึงขอนแก่นแล้วนะครับ วุ่นวายจริง
พักโรงแรมอะไรพักโอ้ยโอโยโอโยอะไรนั่นนะ
ลาติน ไม่ดีมั้ง ใจล่มๆไว้ อย่าเอาหน้ามามากัดเดี๋ยวเอาไปเลยให้หน้ามา <laughs> ทุกคนหนูก็เดี๋ยวหนูสักพักหนึ่งก็จะไปแล้วเพราะหนูจะไปกินเพราะหนูหิวมากเราไม่ควรกินดึกทั้งที่เราก็กินดึกบ่อยมากแต่เราก็ไม่ควร เปิดเม่งไหม ปึ๊บ <laughs> เปิดแค่นี้พอได้เลย อย่าทะเลาะกันเด็กๆดี <laughs>
สวัสดีค่ะ
อย่ายุนะทุกคนเดี๋ยวทำจริง ได้เลยฮะไม่ต้องแต่ง advance ได้ฮะ มีมาช้าไปไหมคะ ไม่ฮะ แต่คือวันนี้หนูมาแป๊บเดียว ไม่ช้าไม่ช้า Pim ตินออตินพิมมันจะไม่เกิดขึ้นทั้งสองอย่างค่ะ
โลกจุด
ท้องฟ้าระเบิด
รู้จักคำว่าโลกาวินาศไหม
<laughs> เหมือนตกนรกทั้งเป็นอะทุกคน กีฬาสี มีมวยไหมคะรอดู Pim ติน ไม่ต้องมีกีฬาสีก็ต่อยกันได้ค่ะ ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกเหรอคะ หนูปกติดีค่ะ แต่ว่าเข็มที่สองหนูไม่สบายค่ะ แค่ตัวร้อนแล้วก็มึนหัวนิดหน่อยปวดหัวนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ ดีเลยสุดยอด วันนี้น่ารักมากๆเลยนะไปต่อแถวตั้งแต่9 โมงคนแรกเลย ขอบคุณนะคะ น้อง อ๋อ จำได้จำได้จำได้ เสยผมหน่อย ทุกคนหนูมีแค่หน้าม้าให้หนูเสยหน้าม้าเหรอ ผมหนูมันอยู่ตรงนี้
พิม
อะ ทุกคนลาตินมันเป็นคนจิตใจสีดำ <laughs>
คนเราไม่มีใครเป็นสีดำ100%ไม่มีใครเป็นสีขาว 100%ฉันแค่เป็นสีดำ
แกนั่นแหละ
99.99%
ส่วนพัน100%
พันให้พันฉันให้100 101เลย101 100%
เสยลาตินหน่อยได้เลยค่ะ
เล่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฟิลเตอร์
ไม่เห็นอ่ะ
คือพี่มันมีหน้าม้า
ขอโทษที่มีหน้ามา น่ารักออก
มันเป็นยังไง
เออ เอานวมไหม เฮ้ยทุกคนไม่อยากจะโม้ตอนเด็กๆหนูชอบแบบทะเลาะกับพี่สาวใช่ไหมแล้วแบบมาม่าก็ชอบให้แบบต่อยกันใส่นวมมาต่อยกัน
เฮ้ยจริงไหม
ที่แม่ที่วันแม่แล้วมาม่าเล่าให้ฟังอะไปดูได้นะ ก็คือแบบ ก็ไม่ได้อะไรอะนะ
เป็น
ถ้าอยากโดนก็แบบก็บอกได้นะ ต่อยให้ฟรี
ฟิลเตอร์ที่ใครใช้ก็รอด คือฟิลเตอร์ที่กันตาย จริงนะเพื่อนด้วย
เอาหมอนฟาดเลยค่ะ หมอนมันเบาไปค่ะทุกคน
เปิดจังหวะ
อยากเกิดต้องเปิดก่อน ใช่ มันคือคำของพี่สิตาใช่ไหม ทะเลาะกับน้องสาวบ่อยไหม จะบอกว่าตอนเด็กๆทะเลาะกับพี่สาวบ่อยมาก แล้วตอนโตมาก็รู้สึกว่าทะเลาะกับน้องสาวบ่อยกว่าพี่สาว ตอนนี้คือรักพี่สาวมาก ถ้าพี่สาวดูอยู่ก็รักนะคะเจ้ เอ๊ะปกติหนูไม่พูดค้ากับเจ้อะ <laughs> ไม่ทุกคนตอนนี้ลาตินเป็นสามีภรรยาของพันธุ์ แบบผิดกฎหมาย
คือแบบคำที่เราใช้เรียกกันไม่รู้ว่ามันจะออกไลฟ์ได้ป่ะ
ไม่ได้
มันก็นุ่มนวลนะ
ไม่ได้
เราว่าคำที่เราเรียกพันอะพออารมณ์รวยแต่คำที่พันเรียกเราน่าจะไม่ได้
<laughs> ลองไหมล่ะ แล้วก็เอ้ยพูดแกพูดปุ๊บเดี๋ยวฉันปิดไลฟ์แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดนะ
เรา <laughs> ไม่คำเราว่าคำของเราพูดได้จริง
<laughs> เราว่าไม่ดีอ่ะ ไม่ดีทั้งสองคำเลย อยากรู้เลยอ่ะ
ก็พูดไปเลยไม่ใช่ไลฟ์เรา
ไม่เอา คนโดนคือใคร ฉัน
เป็นสามีจ๋ากับภรรยาจ๋ากันเนาะไม่ใช่คำว่าสามีกับภรรยา
เป็นคำที่เบสิกกว่านี้ค่ะทุกคน
ใช่
เป็นคำที่สะกดด้วยผอผึ้งแล้วก็
กับมอม้า
ฮะ มีมอมาด้วยเหรอ
อ้าว
อ๋อ ใช่ ลาตินเรียกพันใช้มอม้า ส่วนพันเรียกลาตินใช้ผอผึ้ง
ผึ้งจ๋ากับม้าจ๋า
<laughs> ผึ้งจ๋าม้าจ๋าใช่ค่ะ
เรียกกันว่าผึ้งจ๋ากับม้าจ๋า
เดี๋ยวให้ลาตินพูดแล้วหนูจะปิดไลฟ์ทันที ฟังไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ
<laughs>
<laughs>
หิวแล้วอ่ะ หิวแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย ได้เลิกพอดีทุกคนหิวแล้ว โอเค ขอบคุณสำหรับ ไม่ขอเราขอพูดปิดนิดนึงนะ ขอบคุณสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับของขวัญที่หนูมารับแค่ประมาณ 20 นาที แล้วทุกคนก็ปาให้กันนะคะ ไว้เจอกัน
เท่าไหร่ของขวัญเท่าไหร่
ไม่บอกไปดูเอง
ดุจังวะ
<laughs> ใช่ ถึงไหนแล้ว ค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ใครมาทูช็อตก็อย่าลืมมาหากันนะคะ ตอนนี้หนูต้องไปกินข้าวที่หัวหินแล้ว ต้องไปแล้ว ต้องเดินทางนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ แป๊บนึงนะลาติน โอเค ทุกคนหนูจะรีบกอดนะ 1 2 3 4 5 แล้ว เป็น 1 ลาตินหมด
ผัวจ๋าเมียจ๋า